นี้นะครับ ก็จะมี ท่าน ผู้ใหญ่นะครับ มาพบปะกับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเรียนเชิญครับ ท่านดรรัตนาพรสมบูรณ์แม่ติ๋วครับ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอมตะวิทยาได้กล่าวพบปะกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนท่าน นายอำเภอหนองสองห้อง พ่อเมือง ท่านใหม่ของพวกเราชาวอำเภอหนองสองห้องนะคะ ท่านปลัดอาวุโส ตัวแทนท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้องท่านหัวหน้าส่วนราชการกราบเรียนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะแพทย์สารวัตรท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่รักและเคารพยิ่งวันนี้ แม่ติ๋วมาเป็นตัวแทนสส วันนิวัฒน์สมบูรณ์นะคะซึ่งอยู่ในห่วงของอาการประชุมสภาช่วงนี้ยังไม่ปิดสมัยประชุมนะคะเหมือนที่นำเรียนว่าทุกวันจันทร์สสของเราก็จะต้องประชุมวิปรัฐบาล ทุกวันอังคารประชุมพรรคนะคะ พุธพฤหัสประชุมสภานะคะจะกลับมาได้พบพี่น้องก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้นะคะแม่ติ๋วขอก่อนอื่นนะคะ รับทราบว่าเราจะมาให้กำลังใจกันทุกครั้งที่มีการโชว์ฝีมือหรือจัด ผลงานของ กับกมของเราซึ่งจริงๆแล้วก็คือวันที่เก้ามีนานะคะก็มาจัดเอาวันนี้ทุกตำบลจะได้มีผลงานที่โชว์ที่ทำอยู่ในหมู่บ้านออกมา โชว์ในวันนี้ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็แพทย์สารวัตร ทั้งที่แต่งตั้งไปแล้วแม่ติ๋วยังไม่ได้เข้ามาทักทายและก็แต่งตั้งในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้คือผู้ที่จะช่วยเหลือพี่น้อง คือผู้ที่จะเป็นเสาหลักนะคะที่จะดูแลพี่น้องของพวกเราในหมู่บ้าน ไม่มีสถาบันใดจะยิ่งใหญ่ไปยิ่งกว่าสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ท่านคือผู้ที่เป็นคนสำคัญนะคะ เป็นคนสำคัญ ยิ่งใกล้วันกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาแล้ว นี่คือความสำคัญของพวกเราทุกท่าน และวันนี้เมื่อมีโอกาสได้มาพบแล้ว ขอนำเรียนว่าถ้าใครมาจากทางเมืองพล ก็จะเริ่มแล้วนะคะ ที่เห็นมีการเคลียริ่งถนน สี่เลนของเรา จุดเชื่อมต่อจากสี่เลนเมืองพลนะคะ ที่จะมาถึงหนองเม็ก เมื่อวานนี้ก็คือเคลียริ่งอยู่ในจุดของ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ติ๋ว
อบตหนองเม็ก
พูดเสร็จสิมอบโล่เลยนะครับ
มันจะมีเส้นทางของเรา
แล้วสิเรียนเชิญแม่ แม่ผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะออกมามอบ
ที่จะได้ในงบปีหกเจ็ดหกแปดและ
ท่านจะได้เตรียม เอาออกมารับออกมารับอะไร
หกเก้า ทั้งหมด
เพราะว่าเราสิเป็น
ตลอดเส้นทางสี่เลน ที่จะต้องไปบรรจุ
หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
ในปี หกเก้า และ เจ็ดศูนย์
หลังจากนั้นก็มามอบพวกนี้พวกนี้แม่น
ก็จะมีช่วง
มุนมุนนี่บริจาคเลือด
หมดเลยติ
ห้วยอีหลอดที่ยังไม่ได้
แต่ว่า ท่าน ของท่าน
นะคะ
สีสำคัญตรงนี้ล่ะ
สะพานห้วยอีหลอดสองสะพาน
ว่าบ้านสำราญหมู่สี่
และจุดจากบ้านหนองตะคอง
ถนนเขาก็สิมอบอยู่ปกติแล้วเรายกขึ้นไป
มาการไฟฟ้า อันนี้จะเหลืออยู่สองจุด
เขาจะยืนตรงแม่ติ๋ว
แล้วยืนตรงแม่ติ๋ว
นอกนั้นเราได้รับความ
ท่าน ไปข้างหน้าทั้งตรงกลางเลยก็ได้
ได้บ่ได้บ่
กรุณา นะคะ จากรับฟังความเดือดร้อน ของพี่น้องจากที่สสเรานำชี้แจงในสภา ก็เลยได้รับความกรุณาแม้แต่งบอุทกภัยร้อยล้านนะคะ ที่ท่าน รัฐมนตรีคมนาคมได้กรุณาให้มากับพวกเราก็คืองบกลางปี หกแปด น้ำท่วมดูๆของไปรษณีย์ตรงนี้เราจะได้งบมานะคะร้อยล้าน และก็แจ้งกับเรียนท่านนายอำเภอและก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านรับฟังปัญหาของหนองสองห้อง ท่านก็คงจะมาเยี่ยมทราบว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ยังไม่กำหนดวัน น่าจะประมาณต้นเมษาหรือช่วงหลังที่ปิดสมัยประชุมนะคะ ก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าในสิ่งต่างๆนั้นนะคะ ลูกหลานของเรานะคะที่เป็นตัวแทนของท่านก็ได้ทำหน้าที่ ให้กับพี่น้องของเรา ขอให้ท่านได้ แจ้งและก็สิ่งใดที่เราร่วมกันทำได้ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ และวันนี้ แม่ติ๋วก็ขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอ ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านที่ เราจะมาร่วมกันทำเพื่อพี่น้องชาวหนองสองห้องของพวกเรานะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้ทุกท่านมีความสุข มีพลัง และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ